สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bosso Gaming นะครับวันนี้มาอยู่กับเกม Empire of Ants อาณาจักรมดอีกครั้งหนึ่งไป part ที่ 3 นะครับ หลังจากที่เราเดินทางมาช่วยอีกหมู่บ้านหนึ่งนะ หมู่บ้านนี้น่าจะเป็นหมู่บ้านที่โดนอุทกภัยนะอุทกภัยก็คือน้ำนะน้องน้องๆตัวนี้มีอะไรวะ ยู ตัวแม่แกส่งแกมาใช่ไหม ประมาณนี้นะครับ ฉันจะทำทุกอย่างเพื่อช่วยเหลือแกเลย นะ อะไรประมาณนั้น ภาษามด นี่ผมแปลภาษามดได้ไงวะเนี่ย ผมจะทำทุกอย่าง ช่วยตามหาเพื่อนแกเอง ให้เรา เหมือนเราต้องหาเซ็นเซอร์ครับ เซ็นเซอร์อะไรวะเนี่ยเซ็นเซอร์ขึ้นตรงนี้ให้ไปทางนู้นครับ ไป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  โอ้โห ยังมันอยู่เลยวะ ไม่ใช่ยังมันดิ มันเพลินนะบอกเลย ให้ตามเซ็นเซอร์ไปครับ มันบอก ตามเซ็นเซอร์ไปนี่ป่ะ มาหามดตัวนี้หรือเปล่า นี่นะครับ ส่งมดตัวนี้กลับรังไป ให้เราหา worker 2ตัวครับ worker คือมดงานนะครับ น้องๆ ไปครับ และเซ็นเซอร์ไปทางไหนต่อวะ อ๋อ ไปทางโน้นครับ เราจะมีเซ็นเซอร์ จับชีพจรมดด้วยกันนะ เป็นเหมือนออร่าสปอร์อะไรสักอย่างหรือเปล่า หรือเป็นคลื่นส่งสัญญาณมาวะ ใช่ปะทางนี้ครับ อ๋อ นี่ครับ ไป ถูกทางปะทางนี้ครับ อีกไม่ไกลใช่ปะโอ้มันมีระยะทางบอกด้วย300อะไรสักอย่าง300เฮด เฮ้ยใช่วะ เนี่ยมันบอกอยู่แหละ ไปทางไหนวะ ขึ้นไปครับ ขึ้น โอ้ยเดี๋ยว โดดก่อน เราเป็นมดจอมโดด ผมไม่เคยเห็นมดโดดเลยนะ เอาจริง ชีวิตจริงเนี่ย เหมือนจะอยู่ฝั่งโน้นครับ ใช่ปะ ใช่หรือเปล่า เนี่ยมันน่าจะใกล้ถึงแล้วครับ ใกล้เจอ ตรงไหนวะ อะไร เดี๋ยว ถ้าเจอ3ขีดแสดงว่าใกล้ครับ นี่มัน3ขีดเต็มอยู่ตรงไหนวะเนี่ย3ขีดให้ตรงไป นี่ไง เจอแล้วครับ โอ้โห มันมืดมาก มันอยู่ในใต้เงาอ่ะ โอ้โห แม่งหาอีก5ตัว ไอสัตว์ ใช้งานกูจังนะ ฮะ ไปหมู่บ้านไหนก็ใช้งานกูนะ ไป ลงไปเลย อย่างรวดเร็ว ไปทางไหนวะ ทางนี้แหละ วิ่งเร็วไม่ได้ครับเดี๋ยวหลุด ถ้าเราวิ่งแล้วมือเราไม่ค่อยเหนียว แล้วก็หายากแล้วอยู่กันโคตรไกลหลงทางหรือไงวะ ให้พวก worker ไปครับ ทางนี้ละ ทางนี้ละ ขึ้นละขึ้น2ขีดละแล้วไปทางไหนต่อวะ ขึ้น2ขีด ขึ้น ขึ้น4ขีดตรงนี้แหละ อยู่ใกล้ๆแถวนี้อยู่ใกล้ๆแถวนี้ค่อยๆไป เอ้ย นี่ครับ ไปไหนวะ ให้ผมมองไม่เห็นจริงนะ ผมเป็น มดตาถั่วตัวหนึ่งครับ อยู่นี่ใต้นี้หรือเปล่า โอ้มันมืดมากเลยอะแมปเนี่ยมองไม่ค่อยเห็นอะ เฮ้ยมันเกาะอยู่บนนี้หรือเปล่าเดี๋ยวลองขึ้นไปดูครับ ใช่ปะ ไม่มีว่ะทุกคนมันอยู่ไหนวะ เอาจริงหญ้าเยอะขนาดนี้ผมก็มองไม่เห็นครับ ชอบเพลงมากอะ ให้ฟีลเหมือนเรากำลังเป็นมดอยู่จริงๆ เนี่ยดูดิ ไปทางไหนวะ แล้วมันก็มาหลบอยู่ที่มืดๆด้วยนะ ผมกำลังมองหาครับทุกคน ไม่น่าจะลงไปข้างล่างละน่าจะอยู่ประมาณนี้ เนี่ย มันขึ้น4ขีดแถวนี้ครับหรือว่ามันอยู่บนก้อนหินนั่นวะ เนี่ย ดูได้ไงอ่ะมันมีเซ็นเซอร์ บอกปะ เล็งก่อน อยู่บนใบไม้แถวนี้ปะ เดี๋ยวผมลองขึ้นที่สูงดูครับ คือเกมมึงก็สมจริงเกินกูมองหาไม่เห็น ไปทางโน้นล่ะ โอเค ใช้ทฤษฎีอยู่บนที่สูงไว้ครับ อ้าว ชิบหาย โดดตกเฉย ฮึบ อ่ะ อ้าว underwater มึงอย่าบอกนะว่ามึงอยู่ใต้น้ำ หรือว่าจริงวะ เอ้ย เจอแมลงอะไรวะ อันนี้ไม่ใช่ตัวที่เราเนี่ยครับ เฮ้ย หรือว่ามันอยู่ใต้น้ำจริง เฮ้ย แต่ผมมาแถวนี้ผมก็ไม่เจอเซ็นเซอร์นะ ผมไม่ได้รับคลื่นอะไรส่งมาเลยแถวเนี้ย ผมต้องหา worker ให้เจอวะทุกคน ควรอยู่แถวนี้ปะ เนี่ย4 ขีดแล้วเนี่ย ไม่พอก้าวจากนี้ไปนะขีดหายเลย เอ้ย อะไรวะ โอ้โห เป็น quest ที่แบบโคตรเกลียดเลยวะ มันมองไม่เห็นครับ เนี่ยขึ้นจุงจุ้งจุงจุ้งนั่นแหละ ทุกคนว่าเขาอยู่ไหน ทุกคนเห็นไหม เนี่ยถ้าเกินนี้ไปมันก็หายแล้วเว้ย อยู่ใต้นี่ปะ มึงอยู่ไหนเนี่ย ไอ้ worker โคตรเซ็ง ไม่ได้สู้รบปรบมือสักที เนี่ยมันอยู่ใกล้มากอะ แต่ผมมองไม่เห็นทุกคน นี่ไงไอสัตว์โอ้โหมันอยู่ข้างบนนี้เลย ส่งกลับไป ไอเวนนี่ เมื่อกี้เราขึ้นไปบนยอดนะครับใบนะครับ ใบนี้เราไม่ได้ขึ้นโทษทีทุกคน หลบมุมมากเลยไอเนี่ย ไปทางโน้นต่อ ใช่ปะทางนี้ปะ ทางไหนวะ ทางนี้ครับ หมดงานแม่งหายตัวแม่งมาอู้กัน กูอะต้องมาตาม เป็น quest ตามหา ที่ยากเหนื่อยยากเหลือเกิน ปีนก่อน ไอ้หนู ปีนขึ้นไปไอ้หมด ลำบากกูอีกเนี่ยต้องมาคอยเซ็นเซอร์หาเนี่ย เดี๋ยว แม่ผมหาไม่เฮ้ยเซ็นเซอร์เฮ้ยไปทางไหนวะนี่ครับนี่ครับ โอเคทางโน้น มันน่าจะอยู่บนๆนะผมว่า นี่ปะ คิดว่าครับ ทางนี้ครับ ตามสัญชาตญาณไป นะจะหมด แม่งเราย่ายละ เนี่ยอยู่แถวนี้มึงอยู่บนยอดหญ้าเปล่ามึงจะใช้มุกเดิมหรือเปล่า เดี๋ยว ยอดหญ้าเปล่าใช้มุกเดิมหรือเปล่า โอ้โหแล้วก็ มา เฮ้ยมันเปลี่ยนมุกครับมันอยู่ไหนวะ ตรงไป อยู่แถวนี้ปะ นี่มันหน้าผานะครับ อ๋อนี่ไงเจอแล้วครับ จะหมดงานกลับไปทำงานได้ ไปเสียกลับรังมึงไป ฝั่งโน้นแล้วล่ะ โดดถึงหรือเปล่าถึงอยู่ครับ อุ้ย กลัวโดดไม่ถึง มดอย่างเราๆนี่กลัวน้ำเป็นเหนือยิ่งกว่าอะไรอ้ายไอสัตว์ไอสัตว์ขึ้นน้ำนี่ขึ้น โอ้โหกำลังพูดถึงน้ำ โทษทีนะครับ ผมไม่น่าตายเลย แล้วเมื่อกี้เราต้องไปทางไหนวะ ทางนี้ทางนี้ใช่ละใช่ปะ อ๋อนี่ไงคลื่นอยู่ตรงนู้นนะ ระวังน้ำแล้วกันตรงเนี้ย โอ้เมื่อกี้แบบ ต้องเลาะไม้นี่มาว่ะ ฮึบโอเคเราต้องเล็งแม่นๆนะ ไม้นี่ก็เหมือนงูอยู่เด้อ อุ้ยมันไกลอยู่นะเนี่ย เราจะโดดถึงไหมทุกคน โดดถึงไหมครับทุกคนเออถึงอยู่ ถึงอยู่ โคตรลุ้นเลย เงามันมืดไปอะตอนเนี้ย ชิบหายละ เดี๋ยวกูจะไปยังไงวะโดดไปครับโดดเกาะไม้ไป ทางโน้นครับโอเค ไป เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหไอสัตว์ จะโดดไปนู้นไม่ใช่โดดไปนี้ โอ้ยได้โดดใหม่เลย ไม่ใช่อันนี้ด้วยดิอะไรวะตรงไหนวะ ผมเบลอไปหมดแล้วตอนเนี้ยโอ้เดี๋ยว มดมันเมาอะไรวะเนี่ย ตรงนี้ถูกแล้ว เฮ้ย มึงเอาอีกแล้วนะมึงเอาอีกแล้วนะ เฮ้ยใช่ตรงนี้หรอ ไม่ใช่ครับ โอ้ quest นี่ยากอยู่เด้อ ทำไมมีชิงช้าเหมือนกันเลยอ่ะ อันนี้คือเมื่อกี้ป่ะ นี่ไงก็อันเดียวกันแต่ว่าทำไมมัน น้ำมันขึ้นเหรอหรือไงวะ นี่ดูดิเมื่อกี้เราไปทางนู้นได้นะ เฮ้ยจู่ๆก็น้ำขึ้นครับ หุยทุกคน น้ำมันขึ้นว่ะ เดี๋ยวนะ เฮ้ยทำไม ไม่รู้ว่าเรามาผิดทิศวะ อ้าว ชิบหายละ ไปตรงไหนวะเนี่ย ชิบหายละ จู่ๆก็น้ำขึ้น แล้วผมก็หามดตัวอื่นไม่เจอเลยครับ มันบั๊กหรือว่าอะไรวะ บั๊กหรือเปล่า ขอโดดน้ำตายก่อน เพราะว่าบั๊กแน่เลยครับ โหเกม ใช่ปะ เอ้ยมันเหมือนเดิมเลยนะ ตรงนั้นอะ เอ้ยแต่มันบอกว่าน้ำกำลังจะขึ้นวะ หรือว่าผมหาช้าไปวะ ทุกคนมันไปไงต่อเนี่ย น้ำมันขึ้นเหรอครับ ดูดิ ดูดิ น้ำมันขึ้นแล้วเราก็จะแพ้ครับ โอ้โห เอาใหม่ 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 โอ้โหแม่งยาก ยากเอาเรื่องอยู่ มา โอเค เริ่มใหม่เลยอะ quest นี้ โอเค อย่างรวดเร็วครับ quest นี้ต้องแข่งกับเวลา ตัวที่หนึ่งครับ ไป ที่แน่ๆเราหาได้เจอสี่ตัวแล้วล่ะ ตัวที่สองอยู่นู่นครับ โอเคไป เฮ้ย มาตายอีกชิบหาย มาตายอีก เดี๋ยวก่อนนะ อยู่ไหนอ่ะ ลืม อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ เจอละ เจอสี่ขีดละ ตรงไหนอีกนะ อยู่แถวๆนี้แหละ ถ้าจำไม่ผิดอะ แถวนี้ปะ ไม่ใช่ครับ จำได้ว่ามันอยู่แถวๆนี้นะ นี่ไง โอเคครับตัวสอง มันเนียนมากอะ โอเค เนี่ยต้องรีบไปครับเดี๋ยวน้ำจะขึ้น เดี๋ยว เอ้า ฝั่งนู้น โอ้ยกูติดแล้วเนี่ย ขออนุญาตกระโดดไปเลยแล้วกัน นะครับ ตรงนี้ขึ้น2ขีดว่ะ เอ้ยเดี๋ยว อย่าโดดมั่วดิ นะครับเจอแล้วอีกตัวหนึ่ง โอเค3โอเค ต้องรีบไปช่วยมด ก่อนที่น้ำจะขึ้น ก่อนที่น้ำจะขึ้นครับ ทางโน้น ทางนี้มีปะ ทางนี้ ไม่น่ามีมดเหลือละ มันน่าจะอยู่ตรงเกาะนั่นกัน แล้วเราจะขึ้นไปไงวะเนี่ย แม่งลำบากกูอีก ขึ้นไปครับ อันนี้ผมก็ไต่เร็วที่สุดเท่าที่จะไต่ได้นะ อ่ะวิ่งวิ่งวิ่งแล้วกัน แล้วก็กระโดดครับไป อยู่ตรงนี้ครับ ไปทางที่นี้ไป ลุย ไปนู่นครับต่อครับ ต่อเนื่องครับ เนี่ยเห็นไหมกิ่งไม้มันยังอยู่อะ รอบเมื่อกี้คือเราใช้เวลาหานานไปครับมันเลยน้ำขึ้นเลยเราเลยไปไหนไม่ได้นะ โอ้อยู่ไกลเหมือนกันนะเนี่ย ใกล้ๆละใกล้ๆละโอ้ยตัวนี้ ตัวที่อยู่บนยอดหญ้าเนี่ย ไอตัวนี้หายากมากเสียเวลากับตัวนี้นานมากเมื่อกี้ โอเค4ตัวเหลืออีก3ครับ เหมือนจะฝั่งโน้นวะ ตอนนี้ผมหา อ๋ออีกโอเคไปทางนี้ครับ ทางไหนวะ แถวแถวนี้วะ เอ้า ฝั่งโน้นวะ โดดไปเลยแล้วกันครับ อ่ะ โดดไปอีกเกาะ อยู่แถวนี้ปะ ยังครับ โอเค2ขีด4ขีด ตรงไหนวะ อยู่บนนี้ปะ2ขีด4ขีดแล้วครับ อ๋อนี่ไงเจอแล้วครับโอ้โหเนียน เนียนมาก โอเคเป็น5ละ ฝั่งนู้นครับ ตรงที่เราข้ามไปไม่ได้เมื่อกี้ เฮ้ยมันอยู่แถวนี้อีกตัววะ โอเค4ขีด4ขีด4ขีดก็ต้องอยู่แถวนี้แหละ รีบหารีบหา ยากจริงไม่ได้ไม่ใช่อยู่แถวนี้ครับ บนต้นนี้ปะ ดูก่อนครับ ไอตัวนี้หายากอีกชิบหายเอ้ยอันนี้เจอแล้ว โอเคสุดท้าย ทุกคนก่อนน้ำจะขึ้นตรงไหนวะ ทางนู้นครับโอเคดีอยู่ ดีอยู่อยู่ฝั่งน้ำตื้น อยู่ฝั่งน้ำตื้นไม่ใช่น้ำตื้นดิน้ำตื้นถูกละ อยู่ฝั่งสูงอะอยู่ฝั่งสูงดี จะได้ไม่โดนน้ำครับ โดดไปโอเค ใช่ปะ ถูกทางอยู่ เฮ้ยใกล้เจอละอยู่แถวนี้ เจอแล้วครับ สายตาผมเริ่มดีขึ้น โอเคเจ้า worker โอ้โหกว่าจะหาเจอครบทุกตัว เล่นเอากูจมน้ำตายหลายรอบเลย น้ำขึ้นแล้วครับ ภารกิจหามด7ตัว เป็นไงบ้างครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันภารกิจหน้ากับ part ที่ 4 แล้ววันนี้ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Bosso Gaming ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันกับอาณาจักรมดจ้ะ